อันนี้เป็นรอบแลงแล้วนะครับเด้อรอบแลงเข้ามาประมาณหกโมงแลงครับเนื้อจัดหนักจัดเต็มคือกันกับรอบเช้าเลยครับรอบแลงกับรอบเช้ามาหลายอย่างหน่อยนะครับเนาะ ตับหัวใจไข่หลังนะครับเนาะอันนี้เป็นเนื้อสะโพกโบกดากมาแล้วครับในรอบบ่ายกับรอบแลงครับผมนี่ครับเสือฮ้องไห้ครับเนื้อน่องลายครับผมรอบแลงนี่พวกเมนูแจ่วฮ้อนสิออกหลายนะครับเด้อ นี่ครับสามสิบกีบนะครับเนาะ หรือว่า สามพัน หลืบหรือว่าสะไบนางนี่ครับมาแบบชุดใหญ่นะครับเนาะ นี่ครับดอกจอกคันแท่หน้าครับผม แต่ละรอบก็สิห่างกันประมาณสี่ชั่วโมงครับท่านผู้ชมสี่ชั่วโมงล้มหนึ่งครั้งครับสดใหม่ตลอดทั้งวันแน่นอนครับ บ่แม่นว่าสดมื้อต่อมื้อเด้สดเบิดมื้อเลยครับอันนี้เป็นไส้อ่อนครับผมบีก็มานะครับบีสดๆครับผม เป็นลิ้นเป็นบักบกหมู่นี้ครับมีมาครับผมมาเมนูย่างบักบกนี่ก็เป็นที่เด็ดอีกอย่างหนึ่งคือกันครับ นี่ครับปลาหมึกงัวหมู่นี้ครับติดกับขัวหัวใจมาเลยครับสดๆใหม่ๆเบิ่งครับรอบแลงนี่ลงเนื้อหลายแหน่จักหน่อยเด้อครับเด้อข้าวแลง ลูกค้าก็สิเข้าหลายนะครับเพิ่นสิเข้าหลายช่วงเที่ยงกับช่วงแลงนี่ครับผมก็เลยลงเนื้อรอบแลงกับรอบเช้าหลายเติบครับผมหลายกว่ารอบบ่ายนะครับเนาะ นี่เลยครับ ตอนใหญ่ๆอีกคือเก่าครับแต่ว่าบ่แม่นเมนูก้อยโคโลแล้วเด้อครับบัดนี้อันนี้เป็นเมนูงัวน้อยเกือกต้มครับผมสิสาธิตสู่เบิ่งนะครับนี่ครับเสือร้องไห้ครับ นี่ครับเนื้อใหม่ๆครับมันสิเด้งดึงดังดึงดังดึงดังสิครับ มันสิบ่แข็งกระด้างนะครับคันเป็นคันมันมันด้านแล้วครับมันสิ บ่เด้งจั่งซี้นะครับเนาะมันสิบ่เฟียนวมๆแบบนี้ครับ นี่คืองัวมาใหม่ๆสดๆนะครับรอบนี้เข้ามาตอนหกโมงแลงนะครับสี่ชั่วโมงล้มหนึ่งครั้งครับผมนี่ครับบักพร้าวกรุบๆเลยท่านผู้ชม นี่ครับ ตัวนี้ก็สิใส่ ส่วนประกอบก็คือๆกันเลยครับกับเมนูไอ้ที่ผ่านไปบางอย่างเนี่ยครับเมนูก้อยโคโลครับผมหั่นก็หั่นแบบเดียวกันครับเพียงแต่แตกต่างกันในขั้นตอนการปรุงรสเนาะครับเนาะ นี่เลยครับ เมื่อกี้ก้อยโคโลบัดนี้งัวน้อยเกือกต้มครับผม ก็สิมีนี่แหละครับเนื้อแล้วก็สิเป็นในส่วนของ ตับหัวใจไข่หลังสามสิบกีบดอกจอกคันเทน่านะครับเนาะใส่เข้าไปนำกันครับ นี่คันแท้กรุบๆเลยเลยครับเนี่ยเครื่องไอ้พวกเครื่องในพวกเนื้อแต่ละส่วนมันมาจากงัวคนละตัวก็สิบ่คือกันนะครับแล้วแต่รอบครับผม นี่เลยครับ นี่ รอบนี้ก็เป็นงัวน้อยนะครับเนาะเป็นงัวน้อยครับรอบนี้สิบ่ค่อยมีมันครับผมลีนๆนะครับรอบบ่ายกับรอบแลงก็แล้วแต่มื้อคือกันล่ะวะครับ นี่ครับส่วนงัวมันบ่บ่อยมักสิเอาเข้ารอบเช้าเพราะว่าต้องเอามาแต่งสำหรับเฮ็ดเมนูอื่นๆนำจั่งซี้ครับสำหรับเมนูที่ต้องขายตลอดทั้งวันจั่งซี้ครับส่วนพวกนี้เอามาขายเป็นเมนูเฉพาะอย่างเลยครับ นี่ครับมีไส้อ่อนพร้อมครับผมนี่เลยครับ สั่งแยกได้เด้อครับพี่น้องท่านผู้ชมอยากกินก้อยแต่อันนั้นก้อยแต่อันนี้ก้อยแต่ละส่วนก้อยแต่ไส้ก้อยแต่ตับก้อยแต่คะน้าก็ได้ครับผมอันนี้เป็นเพี้ยนะครับเป็นเพี้ยหัวพุงของแท้นี่ครับ นี่นะครับข้นๆเลยครับผ่านการต้มมาแล้วเด้อครับเด้อนี่เราก็มากรองใส่ไปนะครับ ต้มให้สุกนะครับ นี่ครับสังเกตมันขอบหม้อสิมีแหมๆแน่แล้วต้มดนแล้วครับย้อนลัดตัดตอนมาสู่เบิ่งครับผม นี่ครับเมนูงัวน้อยเกือกต้มนะครับก็คือเนื้อส่วนต่างๆบวกกับเครื่องในนะครับจำลองจำแลงมาเป็นงัวน้อยครับ เฮามาใส่เพี้ยไปจั่งซี้เพี้ยมันก็สิมองคล้ายๆว่าเป็นขี้ตมเนาะ นี่ครับก็เรียกว่างัวน้อยเกือกตมเนาะครับ อันนี้บีครับบีสดเลยนะครับเด้อนี่ครับ ติดมากับตัวงัวครับเบิ่งสังเกตเบิ่งสีตับครับเป็นสีเดียวกันกับตับที่ติดมากับตัวคือกันครับ การเฮ็ดขายปกติก็ใช้แบบต้มแล้วก็การกรองมาแล้วนะครับเด้อผ่านการดองน้ำปลามาแล้วครับนี่ครับแบบขวดน้อยๆนะครับพี่น้องท่านผู้ชมอยากได้ไปไว้เฮ็ดแนวอยู่แนวกินก็สั่งได้นะครับทางเพจอ้ายบอยเด้อครับผมมีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับงัวน้อยเกือกตมครับปรุงรสแบบลาบทั่วไปเฮาเลยครับ นี่ครับพร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานครับผม ลาบก้อยธรรมดาอยู่ร้านก็มีนะครับท่านผู้ชมแบบลาบแบบธรรมดาธรรมดานี่ครับลาบเอาแต่เนื้อก็ได้หรือบ่เอาเครื่องในก็ได้หรือสิเอาแต่เครื่องในก็มีก้อยแต่เครื่องในก็มีเครื่องในเจ็ดอย่างนี่บ่ใส่ทั้งหมดก็ได้ครับแล้วแต่ท่านผู้ชมสิเลือกเอาเลยครับ นี่ครับพร้อมเสิร์ฟครับเรียบร้อยครับเมนูงัวน้อยเกือกตมโอ้ข้นๆคักๆเลย อันนี้เป็นรอบแรกอีกเมนูหนึ่งที่ขายดีลูกค้าสั่งนะครับเนาะจริงๆก็ขายได้เบิดมื้อแหละครับเมนูนี้เพราะว่าอยู่ร้านเราเป็นห้องแอร์นะครับก็คือเมนูแจ่วฮ้อนครับบ่ต้องย้านฮ้อนครับ อยู่ร้านมีห้องแอร์ไว้ให้บริการบ่ได้คิดเงินเพิ่มเนาะครับ ยามมื้อเว็นก็ขายได้ยามมื้อแลงก็ขายดีครับเมนูแจ่วฮ้อนนี่ครับผมเริ่มเป็นที่รู้จักในเมืองขอนแก่นแล้วนะครับเนาะเพราะว่ามีจุดข้อเด่นก็คือเราใช้เนื้อสดนะครับแบบเดียวกันกับที่เราเฮ็ดลาบก้อยซอยจุ๊เลยครับบ่ได้ใช้เนื้อแช่แข็งมาสไลด์อิหยังเนาะครับเนาะใช้แบบสดๆเลยครับอันนี้ก็น้ำซุปครับกระโดดเด่นคือกันครับนี่ครับเมื่อกี้เป็นน้ำปรุงสำหรับเฮ็ดน้ำซุปเลยครับใส่กันกับน้ำซุปที่เราต้มเข้าไปแบบข้นๆเลยครับ โคตรแซ่บอะครับอย่างนัวเลยครับนี่เสิร์ฟกับหม้อดินแบบนี้ครับผม นี่เลยชุดผักจัดเต็มมาให้อย่างนี้ครับผมคันผู้ใดบ่มักอันที่เสิร์ฟเข้าไปในจานย้านบ่อิ่มสั่งเพิ่มก็ได้ครับเป็น à la carte แยกออกมาอีกครับนี่ นี่ครับอันนี้เป็นลิ้นครับผม อันนี้เป็นไข่หาหลำนะครับเด้อนี่ครับก็เฮ็ดจิ้มจุ่มหรือว่าเฮ็ดแจ่วฮ้อนแซ่บคือกันครับอันนี้ปลาหมึกงัวครับผมนี่เลยครับกรุบๆเนาะครับเนาะ แล้วก็มีในส่วนของ เอ็นแก้วต้มเปื่อยแล้วครับผมแล้วก็อีกหลายๆส่วนครับสั่งแยกได้ครับพี่น้องท่านผู้ชมที่อยากกินแจ่วฮ้อนแบบเนื้อสดๆแบบนี้ครับนี่ครับตั้งสั้นจังซี่จับเขย่าจับสั่นจังซี่ก็บ่หลุดครับผมเรียนเชิญเลยครับสดๆครับผม ติดมีดติดเขียงติดจานกินไปแล้วก็ติดใจพร้อมนะครับนี่เดี๋ยวนี้มีตัวนี้แถมพร้อมนะครับกากเจียวนะครับบ่แม่นกากหมูนะครับกากงัวครับ มาลองลิ้มซิมรสกันได้ครับผู้ใดโอ้ผู้ใดมาผู้ใดก็สั่งนะครับเมนูนี้ค่อนข้างออกดีเลยครับคู่กับผักสดแบบนี้ครับ อยู่ร้านบ่ได้หั่นไว้นะครับหั่นเอาสดๆใหม่ๆเถอะอาจสิช้าแหน่จักหน่อยครับช้าหน่อยอร่อยแน่นอนครับผมคันหั่นไว้มันเซาสดมันบ่แซ่บมันบ่หอมนะครับเนื้อก็สิบ่เนืด จั่งซี้ครับระหว่างระหว่างรอหม้อร้อนก็กินเป็นซอยจุ๊ไปนำนำได้เลยครับผม มาเบิ่งอันที่เราต้มไว้หว่างเช้านี่ครับนี่ครับซี่โครงเนาะครับเนาะตกฮอด ค่ำมาครับเนื้อก็เราก็สิเปื่อยพอดีครับนี่เลยครับเนื้อเปื่อยๆเราก็สิเอาไปเฮ็ดเป็นเมนูพวกที่ใช้ เนื้อเปื่อยเนาะครับต้มแซ่บต้มขมอูเพี้ยผัดจังโก้อิหยังซุแนวล่ะครับผม นี่ครับในส่วนของน้ำซุปเราก็มาซ่อนเอาน้ำมันที่มันลอยอยู่เทิงๆนี่ออกซะก่อนครับ ตัวนี้ใช้บ่ได้นะครับมันสิเลี่ยนมันสิเป็นไขนะครับเนาะแฮ่งเป็นห้องแอร์ซะแล้วแฮ่งขึ้นไขไวครับ นี่เลยครับตักออกสิครับมีคนมารับซื้อครับน้ำมันแบบนี้ครับ ส่วนเราก็สิได้เป็นน้ำซุปจั่งซี้ครับข้นๆแบบนี้เลยครับอื้อหือบักอย่างหอมครับหอมนัวเนื้อเลยครับเดี๋ยวบ่าวบอยสิเฮ็ดเมนูต้มขมเนื้อเปื่อยสู่เบิ่งครับพี่น้องท่านผู้ชมเนื้อเปื่อยที่เราได้จากการต้มน้ำซุปนี่แหละครับ เนื้อซี่โครงนะครับเนาะอยู่ทางร้านนี่ใส่สองส่วนนะครับใส่ซี่โครงเนื้อซี่โครงกับเนื้อ สามชั้นนะครับเนาะ เนื้อพวกนี้ก็มีความพิเศษนะครับมีส่วนที่มันเป็นทั้งเนื้อทั้งพังผืดแล้วก็มันนะครับเนาะก็สิมี สาม layer นำกันนะครับเนาะ รสชาติ texture ที่ออกมาก็สิดีครับผม นี่เลยครับปรุงรสครับอันนี้เป็นต้มขมครับใส่เครื่องสมุนไพรข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็เพี้ยครับผม ตามด้วยบีแซ่บบีนัวบีงัวแท้ๆของเราครับซอยถี่ดีดองครับขมยางเดาใส่ลงไปครับผม แล้วก็ใส่น้ำซุปตามลงไปครับผู้ใดบ่อยากกินต้มขมก็สั่งเป็นต้มแซ่บก็ได้นะครับเด้อก็สิบ่ได้ใส่เพี้ยให้ครับก็สิปรุงรสเปรี้ยวเผ็ดให้ครับผม นี่ครับนำมาต้มให้เครื่องสมุนไพรมันออกกลิ่นหอมแล้วก็ปรุงรสเพิ่มเข้าไปครับพริกป่นข้าวคั่วผู้ใดบ่อยากได้ปรุงรสเผ็ดๆจั่งซี้ก็สั่งเป็นแบบต้มนัวก็ได้ครับแต่สิบ่ได้ใส่พริกป่นข้าวคั่วให้แบบต้มเรือนงานก็เฮ็ดได้คือกันครับผม นี่ครับหอมๆสดๆร้อนๆเสิร์ฟกันจั่งซี้ครับผมแซ่บแท้แน่นอนพี่น้องท่านผู้ชมครับ ผู้ใดแข้วบ่ดี กินงัวบ้านบ่ถนัดครับผมยำบ่แหลกนะงัวพรีเมียมก็มีครับพี่น้องท่านผู้ชมเป็นงัวสายพันธุ์ต่างประเทศเนาะครับเนาะ นี่ครับ ก็สิมีมันแทรกแล้วก็มีความนุ่มของเนื้อเป็นพิเศษครับนี่ครับบ่าวบอยก็เอามาใส่เป็นในเมนูย่างเป็นหลักเนาะครับเนาะแต่ว่าจริงๆมันก็สามารถเฮ็ดได้หลายเมนูครับผมสิเอาไปเฮ็ดเป็นก้อยคั่วสิเอาไปลวน ไปลวกจิ้มไปอ่อมไปอูเพี้ย หรือว่าไปผัดกะเพราผัดจังโก้โอ้ได้คุแนวครับพี่น้องท่านผู้ชมเฮ็ดน้ำตงน้ำตกเฮ็ดพร้าหมู่นี่เฮ็ดได้เบิดเลยครับมันก็สิมีความนุ่มของมันเป็นพิเศษเนาะครับเนาะ นี่เลยครับจิ้มเข้าไปนี่เป็นบุ้มๆๆตามรอยนิ้วมือเลยครับนุ่มแรงครับมื้อนี้เดี๋ยวบ่าวบอยจะมาสาธิตในเมนูย่างสู่เบิ่งเด้อครับเด้อเบิ่งครับพู้นน่ะ ลายมันแทรกขึ้นมาพู้นน่ะโอ้บักอย่างคักเลยครับ ผู้ใดแข้วบ่ดีแนะนำทางนี้ครับผมผู้ใดแข้วดีก็งัวบ้านเราก็มีให้บริการเต็มสตรีมคือเก่าครับผมอันนี้เป็นเสริมขึ้นมาเป็นทางเลือกนะครับบ่ได้เอามาทดแทนกันบ่ได้เอามาใส่แทนกันอิหยังครับผม เป็นทางเลือกเสริมนะครับ นี่เลยครับเนื้อพรีเมียมครับเอามาเอียบมาหมักซะก่อนครับพี่น้องท่านผู้ชม น้ำเอียบนี่สูตรเข้มข้นเลยนะครับเด้อบ่ต้องเอียบถิ่มไว้เป็นห้านาทีสิบนาทีหรือว่าสามสิบนาทีอิหยังครับเอียบแล้วขึ้นย่างได้เลยครับนี่ครับ เนื้อพวกนี้ต้องย่างไฟแห้งๆนะครับเด้อ เอากึ่งๆเผาเลยครับนี่ครับ ไฟแรงๆครับผมเพื่อที่ให้มันแหมข้างนอกแล้วก็ข้างในมันยังบ่สุกคักนะครับมันจั่งสิ พลอยกินง่ายครับผม นี่ครับข้างในนี่นุ่มๆชุ่มฉ่ำอยู่เนาะครับเนาะ เสิร์ฟพร้อมกับเครื่องเคียงนี่ครับนี่โอ้ยว่ามันสิตำแจ่วบ่แม่นเด้ครับเอาไปกินกับครับผม นี่ครับขึ้นจานมาแบบนี้เลยครับปิ้งซี้นครับผม สั่งได้ครับส่วนนี้ก็มีสันนอกมีริบอายมีพิคันยานะครับ เมนูเสริมของเราครับผมพิกัดร้านสาขาขอนแก่นนะครับอยู่ถนนเหล่านาดีครับผมอยู่ติดกันกับปั๊มน้ำมันพีทีติดกับตลอครับผมก่อนถึงลานเคียงก่อนถึงตลาดพม่าประมาณสองร้อยเมตรครับปักหมุดมาได้ครับพิมพ์ว่าซอยถี่ขอนแก่นนะครับเนาะร้านมีเทิงกลางแจ้งและห้องแอร์นะครับมายามมื้อเว็นนี่อย่าตกใจเด้อครับเห็นประตูปิดบ่ได้ปิดร้านนะครับมันเป็นห้องแอร์เลยจำเป็นต้องปิดประตูไว้ครับเปิดสิบเอ็ดโมงฮอดห้าทุ่มทุกมื้อครับบ่มีวันหยุดครับผมพี่น้องท่านผู้ชมเรียนเชิญนะครับเด้อฝากไว้นะครับผม